สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 6 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ8กับ1 7กับ0 80 81 84 85 87 นะ 10 14 15 17 18 เนาะ815 704 471 781 นะคะ จับคู่ก็ 8008 8118 1771 7007 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปบ่าย 4 กับ 7 5 กับ 8 40 41 45 47 48 นะ 70 71 74 75 78 นะคะ 478 587 471 571 จับคู่ก็ 4774 5885 7557 480 ก็ได้เด้อ715 เลขคู่เลขคี่เนาะทั้งสองแนวทางนี้นะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นเอานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนนะ